สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง sutinan แบ่งปันความรู้นะครับวันนี้ก็จะมาทำแบบประเมินนะครับเพื่อรับชุดตรวจฟรีนะครับชุดตรวจโควิดนะตอนนี้ยังมีอยู่ที่รพสตอยู่นะครับใครที่ต้องการที่จะตรวจเนาะก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับเสร็จแล้วลงจังหวัดที่เราอยู่เนาะจากนั้นประเมินความเสี่ยงนะครับมีให้3ข้อนะครับก็เลือกเอานะครับก็ถ้ามีความเสี่ยงข้อไหนก็ติ๊กว่ามีมีมีนะครับแล้วก็ยืนยันผลเนาะ จากนั้นนะครับหลังจากที่เรา ลงความเสี่ยงของเราไปแล้วเนาะมันก็จะขึ้นช่องให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปรับชุดตรวจหรือว่าไปสแกนชุดตรวจได้ที่สถานบริการหรือว่าสถานพยาบาลใกล้เคียงนะครับที่เขายังมีชุดตรวจอยู่นะครับก็ให้เดินทางไปที่สถานบริการนั้นเลยนะครับ พอเราไปถึงนะครับขั้นตอนก็ง่ายมากนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามารับชุดตรวจโควิดนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะให้สแกน QR code นะครับเราก็เข้าไปในแอปเป๋าตังนะครับจากนั้นไปกดที่ตัวสแกน QR code นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะ ยื่น ตัวสแกนให้เรานะครับสแกนแล้วก็รับชุดตรวจกลับมาตรวจเองได้ที่บ้านเลยนะครับเราจะได้ชุดตรวจมา2ชุดนะครับ
เราก็ได้ชุดตรวจมาแล้วนะครับ2ชุดนะครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการสวอปจมูกตัวเองนะครับ อันดับแรกแกะชุดตรวจออกมา นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะลอกอันนี้ออก ก็ดึงเลย ลอกเสร็จแล้ว ก็จะ สวอปจมูกของเรา ที่ไม่ต้องหลุดมือ ถึงอะไรเนี่ย แล้วเราก็หยดน้ำยา จามนี่คือไม่ถึง เธอมาฮาชิวมากเลยไม่ไหวแล้ว
ไม่ถ่ายตอนบีบ
ไม่ได้ <laughs> น่าจะไหล ได้แล้ว หลังจากนั้นนะจ๊ะเราก็ปิด เอาแม่ ปิดแบบนี้นะจ๊ะนี่อย่างเงี้ยแอะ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  <laughs> แล้วเราก็รอ
หลังจากที่เราตรวจเสร็จนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะวันนี้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ ว่าถ้าใครมีความเสี่ยงนะครับ ก็อยากแนะนำให้ตรวจนะครับ วิธีการตรวจก็คือตรวจวันที่1เนาะแล้วก็นับไปอีก 5-7 วันค่อยตรวจครั้งที่2นะครับ อันนี้ผลก็เป็นลบนะครับนี้สำคัญมากเลยนะครับสำหรับคนที่ได้รับชุดตรวจไปแล้วนะครับ ต้องเข้าไปประเมินผลการตรวจด้วยนะครับ เข้าไปในแอปเป๋าตังแล้วก็ไปช่องบันทึกผลการตรวจนะครับเราก็จะมีให้ลงนะครับ ถ้าใครตรวจแล้วเป็นลบหรือว่าเป็นบวกนะครับ ก็เข้ามาติ๊กด้วยนะครับ เนื่องจากว่ารอบต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่เข้ามาประเมินนะครับ เราก็จะหมดโอกาสได้รับชุดตรวจในครั้งต่อไปนะครับ จากที่เรานะครับยืนยันผลไปแล้วนะครับ ไม่พบความเสี่ยงใดๆนะครับ แอปก็จะแจ้งเตือนข้อแนะนำของเรานะครับ ให้สวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ